ชื่อธิดารัตน์ รุ่งอัมพรกุลนะคะ ชื่อเล่นเชอรี่ค่ะ รหัสอักษร 528056 ปีอักษรรุ่นที่ 28 นะคะ เอกประวัติศาสตร์โทภาษาอังกฤษค่ะ
อืม
ตอนเรียนอาจารย์อาจจะสอนดีน่าสนใจ เรารู้สึกว่าเรียนแล้วเราได้ความรู้ใหม่ๆ
อืม
อย่างที่เราไม่เคยเรียนมาก่อน ตอนที่เราเรียนม.ปลาย อย่างเรียนภาษา เราก็อาจจะมีพื้นฐานมาก่อนแล้ว แต่ประวัติศาสตร์มันทำให้เราได้คิดแล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่ได้เรียนรู้จากสิ่งที่คนอื่นทำมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากทำงานการท่องเที่ยวชอบเที่ยว อยากใช้ภาษาที่เราเรียนมา
อืม
บ้าง แล้วก็ได้ทำงานที่มันไม่น่าเบื่อไม่นั่งอยู่กับที่อะค่ะ
อืมทำตามความฝันเลยไหม
ได้เริ่มต้นความฝัน <laughs> ได้ทำงานโรงแรมก่อนก็ได้พบปะผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ เราได้ฝึกภาษาในสำเนียงที่แตกต่างกัน มันทำให้เราทำงานอื่นๆได้ง่ายขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จัดระเบียบ คือเราได้ทำงานที่ Executive Floor เนี่ยก็คือจะดูแลลูกค้า VIP ก็คือดูแลทุกอย่างตั้งแต่การจองห้องพัก ดูแลเตรียมห้องพักห้องพักให้พร้อม แล้วก็จองตั๋วเครื่องบินทำนามบัตรทำทุกอย่างจัด meeting ให้เขาคือเราได้เรียนรู้ครบทุกอย่างในการที่จะดูแลผู้บริหารระดับสูงอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นนักไม่นักธุรกิจเป็นนักทำงานดีกว่าค่ะ <laughs> ก็ยังทำงานอยู่หมายถึงว่ามีโรงแรมเราก็ยังต้องดูแลทุกอย่างคิด marketing จัดเมนูอาหาร แล้วก็ดูแลลูกค้ารับจริงๆแล้วรีดูตั้งแต่แอดมินเพจที่จะคอยดูแลเรื่องการรับลูกค้า เพราะว่ามันเป็นความประทับใจตั้งแต่ด่านแรก ก็คือจะดูแลมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันไม่ถูกต้องสำหรับผู้บริหารที่จะทำแบบนั้น แต่มันเป็นความสุขที่เราชอบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าตอนนี้พูด
เกิดจากความชอบก่อนด้วยความชอบเที่ยวใช่ไหมคะเรียนอักษรอยากเที่ยวชอบเที่ยวก็เที่ยวทั่วโลกรู้สึกว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความพร้อมแล้วก็ครบสำหรับการท่องเที่ยวเขามีวัฒนธรรมมีทุกอย่างที่ใครไปแล้วไม่แปลกใจว่าทุกคนจะต้องรักแล้วก็กลับมาติดใจการที่
อืม
เราเลือกที่ไหนเป็นต้นแบบของเราเนี่ยเราเลือกจะเป็นที่ที่ทุกคนให้การยอมรับแล้วก็รักเขา
อืม
มากกว่าอย่างถ้าเป็นไปยุโรปเราก็ช้อปปิ้งไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเราเที่ยววัฒนธรรมเราไปเที่ยววัดเขาไปเรียนชงชาไปนอนเรียวกังไปแช่ออนเซ็นไปช้อปปิ้งเขามีความครบองค์ประกอบของการท่องเที่ยว
อืม อืม อืม
ลูกค้าไปต้องมีติดใจกลับมาบางครั้งการที่เราสร้างอะไรที่เลือกเขาเป็นต้นแบบเนี่ย
อืม
มันอาจจะทำให้เรามีโอกาสที่ลูกค้าท่านอื่นๆที่ไปมาแล้วติดใจหรือไปแล้วยังไม่ได้ทำอยากจะมาซ่อมหรือมาซ้อมก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้ มีหลายท่านที่ลูกค้าบอกว่าเคยไปญี่ปุ่นมาแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้แช่ออนเซ็นเลยไม่กล้า มีที่นี่ด้วยเหรอ
อืม
จะได้มาใช้บริการ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามาซ่อม
อืม
เพราะเขาเคยไปแล้วเขาไม่ได้ทำ
อืม
บางคนก็จะพาคุณพ่อคุณแม่มาซ้อมนอนเรียวกังไว้ก่อนเพราะว่าจะไปญี่ปุ่นจะได้ทำตัวถูก
อืม อืม
อย่างเงี้ย บางคนก็เรียกว่ามาซ้อม
อืม
มันก็มีทั้งมาซ้อมมาซ่อม
อืม
แล้วก็มาเขาเรียกว่า มาเก็บความรู้สึกดีๆจากที่เขาเคยได้จากญี่ปุ่นเราก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่ จะทำให้เขารำลึกถึงประสบการณ์วันสำคัญของเขาตอนที่เขาไปเที่ยวนะคะ ตัวโครงสร้างของบ้านทั้งหมดรวมทั้งงานตกแต่งเราตกแต่งสไตล์เป็นญี่ปุ่นดั้งเดิมทั้งหมดนะคะห้องพักทั้งหมดเราปูเสื่อตาตามิ ฟูฟูตรงนำเข้าจากญี่ปุ่นเราพยายามสร้างโครงสร้างแล้วก็องค์ประกอบหลักทั้งหมดให้เป็นญี่ปุ่นรวมทั้งชุดยูกาตะลูกค้าจะได้ใส่ตั้งแต่มาเข้าพักแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีออนเซ็นส่วนตัวที่เป็นน้ำแร่ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักแล้วก็เป็นองค์ประกอบหลักที่ดึงดูดลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะเราเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยที่เราทำคือเมื่อ7ปีที่แล้วยังไม่มีใครทำ private onsen เลย รีบเป็นคนคิดที่จะสร้างมันเป็นที่แรกแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีบ้างแล้วนะคะแต่ว่าของเราก็ยังเป็นที่รู้จักว่าของเราเป็นที่ที่ให้การพักผ่อนได้มากกว่าที่อื่นเพราะว่าของเราเริ่มต้นจากการสร้างบนพื้นที่ราบเรามีสวนเราสร้างบรรยากาศที่ทำให้เขารู้สึกว่าได้ผ่อนคลายได้เปลี่ยนบรรยากาศในการเดินทางสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งใจอย่างนั้นของทุกอย่างจานชามช้อนทุกอย่างเราของมาจากญี่ปุ่นทั้งหมดนะคะ อยากให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวของญี่ปุ่นแต่เราอยากเป็นที่ที่หนึ่งเป็นบ้านที่อบอุ่นที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ คือความต่างเราต้องขายความต่างแล้วก็ขายประสบการณ์ ยุคนี้เป็นยุคของผู้บริโภคต้องการประสบการณ์ต้องการได้ experience แปลกๆใหม่ๆหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินไม่อยู่ในชีวิตประจำวันเราต้องหาจุดนั้นแล้วเราก็ทำพอดีโชคดีที่เราได้สร้างโรงแรมนี้ก่อนที่จะมีช่วงโควิดแล้วเราก็มาถูกทางที่เราจะเลือก experience ให้เขาเป็นการพักผ่อนในคือนอนโรงแรม5ดาวก็คือสวยหรูแต่5ดาวทุกที่เหมือนกันแต่ว่าลูกค้าเลือกที่เรามาใช้บริการที่เราในราคาที่ไม่ได้ถูกเป็นราคาที่ค่อนข้างจะอาจจะสูงนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าลูกค้าจ่ายที่ค่าประสบการณ์ที่รู้สึกว่าได้นอนในฟูกฟูตรงนั้นไม่ค่อยได้นอนในห้องที่เป็นการตกแต่งแบบนี้เลยได้ทานอาหารเช้าเซตแบบนี้ที่แม้แต่โรงแรมที่ไหนก็ไม่มีเราจะบริการเฉพาะอาหารญี่ปุ่นเท่านั้นในเซตอาหารเช้าที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนเรียกว่าไคเซกิอะค่ะเป็นอาหารที่มีความประณีตแล้วก็ทุกอย่างเราจะต้องมีการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันน่าสนใจและมีกิมมิคตลอดนะคะนี่คือจุดเด่นที่ญี่ปุ่นเป็นเราพยายามจะเก็บรายละเอียดตรงนี้ค่ะ
ลูกค้าหนูคือใคร
ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยแล้วก็เป็น expat ญี่ปุ่นที่อยู่เมืองไทยแล้วกลับบ้านไม่ได้คิดถึงบ้าน คือถ้าเราจัดจานอาหารไม่สวยงามลูกค้าไม่ถ่ายรูปเพื่อนเขาก็จะไม่เห็นทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีทุกคนอยากจะให้เพื่อนเห็นว่าเรามาอยู่ตรงนี้เราทำอะไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเขาถ่ายรูปอาหารเช้าปุ๊บทุกแขกทุกท่านจะถ่ายรูปแล้วก็แชร์หมดถ่ายรูปอาหารเช้าลูกค้าจะติดต่อกลับมาทันทีลูกค้าท่านอื่นที่เห็น เราจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในทุกๆคอมเมนต์ของลูกค้าที่เขาแชร์กันเพราะว่าเราจะสามารถเห็นได้หมดนะคะลูกค้าก็จะบอกว่าที่ไหนยังไงตามปักหมุดขอดูหน่อยที่ไหนบ้างราคาเป็นยังไงอะไรเงี้ยขอตามหน่อยที่ไหนเหรออะไรเงี้ยค่ะลูกค้าที่รู้สึกดีกับเราเขาก็จะยินดีนำเสนอก็จะบอกว่าโรงแรมนี้ตามเลยมีโปรโมชั่นช่วงนี้นะลองโทรไปที่นี่สิอะไรเงี้ยค่ะก็จะเหมือนเขาก็จะเป็นเหมือนเซลล์ของเราที่จะนำเสนอเรานำเสนอการขายของเราให้ต่อยอดไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เคยตอนเด็กๆเรียนหนังสือนั่งรถเมล์กลับบ้านเงี้ยมองรถมองคนอื่นขับรถเราจะมีตังค์ขับรถเหมือนคนอื่นเขามั่งไหมนะอะไรเงี้ยรถคันละเท่าไหร่เราเงินเดือนเท่าไหร่ 9,000 12,000 เท่าไหร่อะไรเงี้ยคือตอนเด็กๆไม่ได้คิดแต่พอตอนเรียนหนังสือจบมารู้สึกว่าพอตอนเรียนหนังสือจบเนี่ยเราจะเริ่ม ไม่เหมือนเดิมเราจะเริ่มคิดว่าเราจะทำอาชีพที่เราชอบแบบไหนที่เราจะได้เงินเยอะๆอะไรบ้างที่มันเพิ่มความสามารถเราเข้าไปแล้วเราจะได้เงินมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ พูดเก่งมันพูดแต่เด็กแต่ว่าพูดรู้เรื่องมันก็น่าจะเกิดจากการเรียนมาแล้วก็พูดรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จริงมันอาจจะเกิดจากพอดีที่บ้านพ่อคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราโตมาแล้วเราต้องดูแลตัวเองเราเรียนจบนี่เรียนจบปุ๊บเนี่ยไม่เคยขอตังค์พ่อแม่อีกเลยให้ตังค์อย่างเดียวให้ตังค์มาตั้งแต่เรียนหนังสือจบเดือนแรกจนถึงตอนนี้ไม่เคยขาดเลยให้สม่ำเสมอตลอดคือเรารู้แต่ว่าเราเดินหน้าอย่างเดียวเราไม่มีถอยหลังตอนทำธุรกิจทุกคนจะบอกเอ้ยเอาเหรอเพราะทุกอย่างใช้เงินสดทำ เทหมดหน้าตักตลอดเก็บเงินได้ทำงานอะไรมาได้เก็บเงินทำเก็บเงินทำทุกคนบอกโหกล้าบอกว่าเราถ้าเราทำมาดีเราเชื่อว่ามันต้องออกมาดี เราไม่หวั่นไหวใครจะว่ายังไงคือเป็นคนเข้มแข็งแบบว่า6เดือนแรกมันจะยังไม่ดีบอกว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆถ้ามันได้แล้วมันจะได้ขอเวลาสักหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเคยทำสปามาก่อนตอนสปาเนี่ยกว่าลูกค้าจะติดกว่าที่เราจะได้จับเงินล้านอะต่อเดือนเนี่ยมันก็ผ่านไป8เดือน9เดือนเข้าไปละแล้วหลังจากมันแตะปุ๊บมันไปยาวเลยมันก็จะไปได้เราทำงานบริการเนี่ยขออย่างเดียวคือทำให้ดีทุกวัน มันจะออกมาดีอย่างสมมติถ้าเราทำความสะอาดดีทุกวันในแง่ของความสะอาดวันหนึ่งเราไม่สะอาดมันจะไม่ดีเลย มันมีความสะอาดมันมีความสวยเราต้องดูแลสวยอยู่เสมออย่าคิดว่าเราสวยแล้วเราไม่สวยเราไม่ต้องสวยอีกก็ได้เราก็ต้องดูคู่แข่งด้วยรีบจะไปนวดโรงแรมแพงๆไปดูว่าแพงเขาทำกันยังไงไปดูว่าถูกเขาทำกันยังไงเราต้องต่างกว่าถูกยังไงแล้วเราต้องใกล้เคียงกับแพงยังไง อะไรเงี้ย เมนูต่างๆเนี่ยคิดเองหมด เรียนนวดก็ไปเรียนพอตอนจะเปิดสปาก็ไปเรียนหลักสูตรนวดนวดไทยนวดหน้านวดอโรมาเพื่อเราจะได้เอามา test มือพนักงานเราจะได้คุยกับเขารู้เรื่องถ้าเราเป็นหัวหน้าเขาถ้าเราไม่รู้เรื่องเราติเขาเขาก็ไม่เชื่อเรา แต่ถ้าเราติเขาเพราะเราแบบเรียนมาเหมือนกันเราก็มีใบเหมือนเขามีแต่เราแค่ไม่ได้ทำเองเพราะเราเชื่อว่าเราน่าจะทำอย่างอื่นแล้วเราหาเงินได้มากกว่าที่เราไปยืนนวดกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจเราอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าพูดถึงที่พักนะคะดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมช่วงปีตั้งคือเราขายดีมากตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้วจนถึงเดือนนี้ค่ะใช่ค่ะเต็มเกือบทุกวัน คือเราขายในราคาที่แบบ5ดาวเขาขาย 1,800 อะ 1,200 อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องแพงกว่าเดิมก็ได้ด้วย <laughs> อะไรเงี้ยคือเราก็ปรับใหม่คือตอนแรกๆที่เรารับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเราจะไม่มีออนเซ็นทุกห้องเพราะเราเชื่อว่าลูกค้าพักนานจะไม่มีตังค์จ่ายเราแบบนั้นเราก็จะมีทั้งเป็นแบบห้องที่เป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นแต่ไม่มีออนเซ็นนะคะแล้วเขาสามารถไป top up เพิ่มออนเซ็นที่สปาเอาหลังๆลูกค้าคนไทยทำให้เราปรับปรุงห้องพักแทบทุกห้องมีออนเซ็นลูกค้าพร้อมที่จะจ่ายเงินขอแค่เขาพอใจ ห้องที่ถูกที่สุดเป็นห้องที่ขายยากที่สุดห้องที่แพงที่สุดเป็นห้องที่ขายดีที่สุด เราต้องคิดกลับกันว่าคือเราขอแค่ความพอใจถ้าเขาพอใจเท่าไหร่เขาก็จ่าย ห้องพักคืนละ 5,200 เนี่ยเต็มแบบเดือนนึงว่าง2คืนอะไรเงี้ยค่ะแบบว่างน้อยมากว่างวันนั้นคือเราต้อง deep clean เลยเพราะว่าเราไม่มีเวลา deep clean คือเราต้องแบบว่าแซะทุกอย่างออกมาดูดต้องล้างแอร์เพราะว่ามันไม่มีวันเลย ลูกค้าชอบห้องแบบนั้น ลูกค้าเขาคือถ้าเขาเต็มใจจ่ายเท่าไหร่เขาก็จ่ายดูจากที่ลูกค้าไปเห็นที่เขาใช้ชีวิตอะไรเงี้ยคนรุ่นใหม่เขาเปลี่ยนความแนวคิดไม่เหมือนเราเราอาจจะแบบอยากเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยากสร้างความมั่นคงเขาอยากใช้ชีวิตทุกวัน เขาไม่ต้องการเก็บเงินเพราะพ่อแม่เก็บให้เขาแล้ว พ่อแม่ทำประกันให้เขาแล้วเขาไม่ต้องทำอะไรแต่เราต้องทำไงคะเราก็จะคิดที่คุ้มเงินแต่คนสมัยนี้ไม่ได้คิดที่คุ้มเงินคิดที่พอใจ ต่างกับเราอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงอยู่หอเพราะจริงๆแล้วอยากไปเรียนศิลปากรที่สนามจันทร์ก็เพราะว่าได้อยู่หอเราอยากจะมีชีวิตวัยรุ่นแบบที่อย่างที่เราฝันไว้ว่าได้อยู่กับเพื่อนๆอยู่หอเนาะแล้วก็ติวหนังสือด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นชีวิตที่น่าจดจำถ้าเกิดว่าเราเรียนมหาลัยไปกลับเราอาจจะไม่ได้สนิทกับเพื่อนมากเท่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเป็นคนที่ไหน
คนกรุงเทพค่ะ
อ๋อไปอยู่นครปฐมก็เลยอิสระอย่างอิสระ
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> อยากอิสระคืออยู่บ้านมาตลอดเราเป็นเด็กผู้หญิงพ่อแม่ไม่เคยให้เราไปไหนเลยเราไม่เคยไปไหนไม่เคยนอนค้างบ้านเพื่อนไม่เคยไปไหนเลยอยู่ดีๆเราก็เก็บกระเป๋าบอกเราจะไปอยู่หอ
เราเลยชอบเที่ยวเลย
<laughs> มันทำให้เรามีอย่างน้อยก็เราก็ดูแลตัวเองได้เราอาจจะไม่ต้องไปดูแลตัวเองที่เมืองนอกอ่ะเราไปดูแลตัวเองที่ต่างจังหวัดเราก็สามารถดูแลให้เราเรียนหนังสือจบได้ไม่เหลวไหลไม่แตกแถวเรียนหนังสือจบอย่างที่พ่อแม่ต้องการการดูแลตัวเองแบบนี้มันก็เป็นการดูแลอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ คือถ้าณตอนนี้อักษรเหมือนไม่ให้อะไรแต่ให้อะไร คือมันให้ความคิดที่เป็นระบบหนูไม่รู้ว่าเรียนคณะอื่นแล้วจะได้แบบนี้ไหมมันทำให้เราเหมือนเราเก็ตง่ายเหมือนเราเข้าใจอะไรง่ายเพื่อนๆก็คิดเหมือนกันว่าเอ้เราเรียนแล้วเราได้อะไรกันมาจริงๆแล้วเราเหมือนกับเราวิชาที่เราใช้และวิชาที่เราเรียนอ่ะอาจจะไม่ได้เอามาใช้ในอาชีพนั้นๆแต่มันทำให้เรามีความรู้รอบตัวมากเหมือนผู้หญิงจะมีเสน่ห์ต้องมีความรู้รอบตัวสาวอักษรเป็นสาวที่มีความรู้รอบตัวสูง เรียนหลายอย่างแบบว่าพูดกับใครก็เอออเขาได้หมดรู้เรื่องแต่ว่าเราอาจจะมีแค่พื้นฐานเราอาจจะไม่ได้มีความรู้เฉพาะด้านหรือมีความชำนาญเฉพาะทางในอาชีพปัจจุบันแต่มันสามารถต่อยอดได้มันทำให้เราเรียนรู้ง่ายเราคิดอะไรที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้น